สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องเหรียญและธนบัตรไทยกันนะคะ เงินที่เราใช้ทุกวันมีหลายแบบหลายค่า เหรียญมี 6 ชนิด ได้แก่ เหรียญ 25 สตางค์ เท่ากับ 0.25 บาท เหรียญ 50 สตางค์ เท่ากับ 0.5 บาท เหรียญ 1 บาท เหรียญ 2 บาท เหรียญ 5 บาท และเหรียญ 10 บาท ธนบัตรมี 4 ชนิด ได้แก่ ธนบัตรชนิด 20 บาท ธนบัตรชนิด 50 บาท ธนบัตรชนิด 100 บาท ธนบัตรชนิด 500 บาท และธนบัตรชนิด 1,000 บาท เริ่มจากเหรียญกันก่อน เหรียญ 25 สตางค์มีค่าแค่ 1 ใน 4 ของเงิน 1 บาท เหรียญ 50 สตางค์มีค่าเท่ากับ 1 ใน 2 หรือครึ่งบาท เหรียญ 1 บาทจะมีลักษณะเป็นสีเงินกลมๆ เหรียญ 2 บาท มีทั้งสีเงินและสีทอง เหรียญ 5 บาท มีขอบหยัก และเหรียญ 10 บาท เป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุด มี 2 สี ต่อไปนะคะ ธนบัตร ธนบัตรก็คือเงินกระดาษที่มีค่ามากกว่าเหรียญ ธนบัตร 20 บาท สีเขียว ธนบัตร 50 บาท สีฟ้า ธนบัตร 100 บาท สีแดง ธนบัตร 500 บาท สีม่วง ธนบัตร 1,000 บาท สีน้ำตาล ยิ่งจำนวนมากขึ้น ขนาดธนบัตรก็ใหญ่ขึ้น เราสามารถใช้เงินซื้อของที่จำเป็น หรือถ้าอยากเก็บไว้ใช้วันหลังก็ออมเงินไว้ในกระปุกได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ